โอ้โอ้ โอ้ปลายังพี่น้อง โอ้ย โอ้โอ้คน ส่งตึมอยู่ครับพี่น้อง โอ้ปลาลายอยู่ เอาเถอะวะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานบ้านท่าเสาครับ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ เสาร์นี้ก็พาพี่พาน้องออกมาหายามไส้ ดักปลาโลดคือเก่าล่ะครับเนี่ย โอ้บรรยากาศพี่น้อง งามครับงาม พูดนะ พูดนะครับโรงงานอีสานบ้านท่าเสาก็อยู่พูนฝากหัวพูนน้อยๆไปพูนละครับพุ่น อยู่นี่ก็เป็นเขตชอกเจอิบชินล่ะครับนี่แถวนี้ทุ่งนาเพิ่น เพราะว่ามื้อนั้นมาค่ำๆมืดๆเห็นเกาหลีเพิ่นใส่อยู่นี่ล่ะครับนี่ มื้อหลังมาก็เลยขี่มาเบิ่ง โอ้ไม้สวยครับ นี่ ก็สิ บืนเขานี่ล่ะครับคือจังสร้างนี่ล่ะครับพี่น้อง แต่ก็สิเป็นแต่มีตัวอยู่ล่ะครับ ใส่ทั้งเบิดเก้าหลังล่ะครับเนี่ย แต่อยู่นี่สองหลังแต่ว่า จะใส่ฟ้าเขาพุ่นไปอีกครับทุ่งนาทุ่งหนึ่ง ต้องข้ามเขานิคมแหนงช่อนไปครับเพิ่น เดี๋ยวมาลุ้นมั้งครับสิมีตัววะ จะได้ไปต้มง่ายวะ ปลาบีกูรากี ปลาหมูหรือปลาหยีดบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ เป็นตัวตัวเป็นตัวโศกตัวหมานตัวเด็ดต้มกินง่ายบ่ครับเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ปลายังพี่น้อง โอ้ย นี่ครับโอ้ยปลายังนั่นนี่เนาะ โอ้มีพี่น้องโอ้มีอยู่พุ่นครับพุ่นนะ โอ้ปลาตะเพียนน้อย เดี๋ยวเบิ่งหลังนึงครับพุ่น นี่แม่นเขาเจ้าใส่กินเบิดแล้วปลารถพี่น้อง มันจะปลาตะเพียนน้อยบ่บ่อนบ่แบบบ่แบบอยู่นี่ เป็นไงครับหลังสอง โอ้โหอยู่มุมนี้เนาะเนาะ โอ้ยก็สิมีแต่ปลาแนวเดียวนี่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้คน ส่งตึมอยู่ครับพี่น้อง โอ้ปลาลายอยู่ พูดนะ โทษโทษโทษ โอ้ออกได้พี่น้องพุ่น โอ้ย กระเด็นกระดอนพี่ละพี่น้องพุ่นพุ่นไปพุ่นละไปพุ่นละ เอาเถอะวะ ถึงเลยครับพุ่นได้หลายอยู่โอ้เป็นสิบกว่าพุ่นละครับ แต่แห่งมีแต่ตัวน้อยๆ เดี๋ยวก็สิพาไป ร่วมกับ กลุ่มอยู่ทั้งพุ่นละครับพุ่นขามเขาไปพุ่นละ นี่ครับหลังสอง <laughs> พอได้อยู่ครับ แบบนี้ใครอยู่ได้เนาะครับ จะได้กินง่ายอยู่ ขันหลังทั้งพุ่นหมานก็แห้งสิคักแล้วครับนี่ ไปครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ โอ้ลมขนาดเลยครับมาทางนี้ สมาไม้ก็ตัวเก่านี่แหละครับ เขียดได้พูดนี่ครับนี่บ่ฮู้จักหมู่บ้านเพิ่นครับนี่ เลาะมาทางยอดนั่นทางพุ่นกุกซ่านี่แหละครับ นี่แหละครับก็สิย้าย ตามก้อนนี่ไปแล้วครับเนี่ยก็ไปโค้งไปหานั่นน้อยเดียวครับเพิ่นฮอดซื้อนั่นก็หมดแล้วครับ ไปลุ้นเบิ่งเด้อครับสิมีตัวไปได้ตรงง่ายบ่ครับ โอ้ลมดีคักหลาย ลมคักลมแน่ อยากได้เสียงแน่เด้อครับ ใส่อยู่นี่แหละครับค่ำมาค่ำค่ำ เดี๋ยวขวดขี้ดินใส่เอาเด้อครับนี่น้ำมันตื้นๆแต่ว่าตุ่มก็ดีอยู่ แต่มีตัวบ่ครับ มีปลาแล่นทวนน้ำบ่ ขันบ่ขวดก็บ่ได้หรอกครับ บ่ถ่วมง่า <laughs> ครับ จะได้ตัวบ่พี่น้อง ลงไปลุ้นนำกันเลยครับ สวดสวดมันสวดเนาะเด้ จะได้ตัวบ่ครับโอ้ย ดูครับพี่น้อง จะได้ตัวบ่ครับ อุ้ย โอ้มองดูครับพี่ตัวตัวน้อยๆ โอ้ คือบ่เนาะมื้อนี้เนาะฮะ อีกหลังหนึ่งครับพี่น้องมึงดูล่ะ คันน้ำท่วมมึงสิไข่ยุ่นแล้วนี่ก็ขวดใส่ให้กันล่ะครับเนี่ย ผักนี่ก็กินได้อยู่เด้ครับเนี่ยผักหยังผักซี่ล้อมบ่ว่าคือบ้านเฮาล่ะครับเนี่ย เอาครับลุ้นมึงหลังนี้มึงดู แต่มามีปลาบ่ ตะสูกตะมันจะได้ต้มบ่ครับ โอ้ย เจ้าตัวน้อยๆพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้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  เอามึงนั่งนี่ดูครับสิมีตัวบ่ คันบ้านเฮาแบบนี้ก็ปลาไหลแล้วอยู่เนาะครับเนาะ นะครับจะได้ตัวบ่ตัวหลังนี่ โอ้ก็สิมีแต่เบบีนี่แหล้วมึงเนาะ พุ่นครับ จะตัวน้อยๆ โอ้กุ้งฝอยก็มีตัวนี้ ไปครับ โอ้บ่หมานเลยครับพี่น้อง แบบนี้ก็สิปีหน้าพุ่นแล้วครับ ฟ้าฝนมาพุ่นแล้ว โอ้ คุ้มค่าเลย มันเปียงน้ำมาให้ได้ผู้ บัดมือว่านคือส่งหลายอยู่ โอ้ครับหลังหนึ่งเป็นไดครับผม โอ้ย ปานบ่เรียนบ่ ปุ่นครับลูน ปุ่นครับลูนเป็นไดหลังนี่ โอ้ยโอ้ โอ้หลังนี่คักอยู่ครับนี่ตัวงามอยู่พุ่นน่ะ เออแบบนี้ใครอยู่นี่ ปลาคอน้อยก็มี เอา ฮอดปลาคอน้อย สองตัว มันมาเด้อ มาต้องกวงต้องไก่ ขันบ่หมานบ่มาอีกเด้อ มีดจันลั่น มีจักตัวเลยครับ ปลาซิวกุ้งก็บ่มี อีหยังวะคือหากินบ่หมานแท้ ครับเดี๋ยวสิเททอดเบิ่งว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดจะได้แล้วง่ายบ่ โอ้โอ้โอ้ โอ้หลังนี้ก็ตึมเลยหลังนี้ นี่ครับผลงานเสาร์นี่ ก็พ่อได้หมกแล้วครับบ่พ่อสิได้ต้มมีแต่ตัวน้อยๆพี่น้อง ตัวใหญ่ไปใส่เบิดบู ก็สิได้ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติแล้วครับเนี่ย โอ้ย โอ้น่ะมันก็หลายอยู่ดอกครับมันตัวน้อย โอ้ยบ่มาดอกพี่น้องเอ้ยก็สิได้ ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติแล้วครับบ่พอสิต้มดอกครับเนี่ย ว่าสิได้ต้มก็บ่ได้ต้มก็สิปีหน้าฟ้าใหม่พุ่นล่ะครับ ไป อืม พุ่นน่ะ เลี้ยงหลายก็หลายอยู่ครับมันถึงตัวน้อยครับมันตัวใหญ่มันก็สิ ไข่อยู่พอได้กินอยู่ ครับ เช้านี้คลิปนี้ก็บ่ได้ต้มอีกแล้วล่ะครับปลาก็ได้มันจะตัวน้อยๆผลเนาะครับ แต่ตัวใหญ่ไปใส่เบิดโบ้ตัวใหญ่ซ้ำปูมือซ้ำนิ้วซี่นี่ครับ อันนี้มันตะลูกตะหลาน ก็ต้องปล่อยล่ะครับก็พอสิได้เฮ็ดกิน ตัวน้อยครับปวด เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ทุกผู้ทุกคนเด้อครับขอให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเงินทองสุขผู้ทุกคน สำหรับเช้านี้สวัสดีครับ